สวัสดีครับพวกเรา PERSES พวกเรา PERSES นะครับอยากชวนทุกคนเนี่ยมาร่วมงาน Monomax Pattaya Countdown สองพันยี่สิบหก ครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับผมบริเวณชายหาดเมืองพัทยานะครับ ตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ถ้าใครยังไม่มีแผนไปไหนนะครับ มาเจอกับพวกเราได้นะครับรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนนะครับ
เจอกันครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา one two three four VIIS พวกเราอยากจะชวนทุกคนนะคะ มางาน Monomax Pattaya Countdown สองพันยี่สิบหก ค่ะ
โดยงานจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ
ใช่ค่ะ ไปเจอกันที่ชายหาดเมืองพัทยานะคะ เป็นเวลาตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ก็ถ้าใครที่ยังไม่มีแผนไปไหนนะคะ ก็มาสนุกกับพวกเราได้เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ